สวัสดีครับกับผมนักเรียนนายร้อย Kerkpol Rammakorn ชั้นปีที่สามเลขที่สิบสี่ตอนสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาหนึ่งครับ ทัศนสัญญาณผู้นำอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ การปฏิบัติมีดังต่อไปนี้ ถ้าการแสดงตนและให้เข้ามา ถ้าเคลื่อนที่เข้ามาอย่างช้าๆถ้าเคลื่อนที่ไปทางซ้าย ถ้าเคลื่อนที่ไปทางขวา ถ้าเคลื่อนที่ถอยหลัง ถ้าหมุนตัวทางขวา ถ้าหมุนตัวทางซ้าย ถ้าลอยตัวอยู่กับที่ ถ้าเคลื่อนที่ลงอย่างช้าๆ ถ้าวางตัว ถ้าดับเครื่อง ถ้ายกตัว ถ้าตอบรับ ถ้าไม่ตอบรับ ขอบคุณครับ